วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.ฐิติเชฏฐ์ นุชนาฏ กรรมการการเลือกตั้ง พร้อมด้วยนายปรีชา เอื้ออนันตธนกุล ที่ปรึกษาประจำกรรมการการเลือกตั้ง นายสมชาย อัศวเศรณี ผู้เชี่ยวชาญประจำกรรมการการเลือกตั้ง และคณะ เดินทางไปตรวจเยี่ยม สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูล ซึ่งเป็นการตรวจติดตาม และดูแลความเรียบร้อย ในการจัดการเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล โดยมีนางพเยีย เจริญเนตรกุล ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูล และพนักงาน ได้ให้การต้อนรับ และรายงานสรุปความพร้อมในการจัดการเลือกตั้ง นายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม